สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CanonNo หนึ่ง นะครับวันนี้ก็พบกับพี่น็อตอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะอยู่กันใน map ใช้ชีวิตในรั้วตำรวจไทยนั่นเองนะครับวันนี้นะครับพี่น็อตเนี่ยจะพาทุกคนมาเป็นขอทานนะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับผมคือมันมีเรื่องมี story อย่างนี้ครับว่าตอนนี้นะครับอัปเดตกันนิดนึงนะครับก็คือว่ายศของพี่น็อตเนี่ยนะครับเป็นยศดาบตำรวจแล้วครับซึ่งยศดาบตำรวจเนี่ยมันจะสามารถนะครับ เข้าไปทดสอบเพื่อไปเรียนนักเรียนนายร้อยตำรวจได้นั่นเองนะครับสามารถสมัครไปเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจได้อ่าแต่ว่าหลักการของการเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ยนะครับง่ายๆเลยคือนะครับมีไมโครโฟนครับสามารถเปิดไมค์ได้ครับคุณผู้ชมนะเปิดไมค์ได้มีชั้นยศเป็นดาบตำรวจนะครับนี่อย่างพี่น็อตเลยนะดาบตำรวจนะครับแล้วก็เป็นผู้ไม่มีประวัติแบ็คลิสต์นะครับและไม่ทำคดีอ่าไม่เคยทำคดีมีความผิดอาญาตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาตินะครับเว้นแต่ความผิดแบบลหุโทษก็คือโทษเบาๆนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์นะครับไม่ขัดต่อการรับราชการตำรวจนะครับมีอุปกรณ์ที่ไม่กระตุกไม่ค้างนะครับแล้วก็ต้องจ่ายเงินในเกม ห้าพัน บาทครับคุณผู้ชมเออตอนนี้ตัวพี่น็อตนะครับอยู่ทีมจราจรตอนนี้มีอยู่ สองเค ก็คือ สองพัน นะครับแต่วันนี้พี่น็อตคิดว่าเดี๋ยวจะพาไปฟาร์มครับอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปฟาร์มครับว่าถ้าเราฟาร์มเนี่ยนะครับมันจะได้ไหมจะได้สัก สามพัน ไหมวันนี้ก็คือจะมาขุดแร่นั่นเองนะการขุดแร่ตรงนี้นะครับก็คือขุดแล้วเอาแร่ไปขายมันก็จะได้เงินครับคุณผู้ชม โดยการสมัครสอบโรงเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ยนะครับจะต้องจ่ายเงิน ห้าพัน บาทสำหรับคนที่สมัครสอบแบบทั่วไปตามปกติซึ่งพี่น็อตเนี่ยเป็นผู้ที่สมัครสอบแบบทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นี่เลยครับจุดนี้ครับที่เราจะต้องมาฟาร์มกันก็คือการหยิบ pickaxe ครับนี่นะครับเห็นเขาว่าเพชรหนึ่งก้อน ถ้าเจอเพชรนะ นะครับถ้าเจอเพชรหนึ่งก้อนนะครับ จะขายได้เงินหกร้อยบาท อืม นะครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไหวไม่ไหวอะไรยังไงอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆก่อนนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองขุดไปเรื่อยๆก่อน แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ากว่าจะขุดได้แต่ละอันนะมันโหลดนานเห็นไหมครับเนี่ย นะครับและอันนึงขายได้เท่าไหร่อ่ะอืม ไม่ไม่คืนนี้ทั้งคืนเลยเหรอแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมีสูตรครับถ้าเราไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องอาศัยวิธีการ donate ครับคุณผู้ชม <laughs> donate ครับขอรับบริจาคครับผมเออเดี๋ยววันนี้ลองดูครับว่าจะมีใครมีน้ำใจกับเราไหมนะครับและเราจะได้เงินกี่บาทดีปะเออเป็นการทำคลิปเออดูดิว่าเราจะมีเงินไปเรียนนักเรียนนายร้อยตำรวจหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับอ่า เนี่ยก้อนเนี้ยสงสัยจะได้เยอะว่ะก้อนเนี้ยสีแดงๆเนี่ยหรือเปล่า ก้อนนี้สีแดงๆไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับว่าเราเป็นตำรวจจราจรเนี่ยเราต้องมาใช้ชีวิตในการขุดแร่อะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ชม <laughs> โอ้ชีวิตจะได้เรียนไหมเนาะตอนนี้ขาดอีก สามพัน นะขาดอีก สามพัน นะครับคุณผู้ชม ทำการฟาร์มอย่างด่วนเลยครับดาบตำรวจ เงินเดือนใน ตำรวจจราจรก็ยังไม่ออกเลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยมันจะต้องใช้เงินแล้วนะก็คือวันที่หนึ่ง นะครับวันนี้วันที่สามสิบนะครับที่พี่น็อตขุดแร่อยู่นะ นะครับแต่วันนี้เออแต่พรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่งแล้วจะต้องเอาเงินไปจ่ายแล้วนะครับเรียกว่าร้อนเงินสุดๆครับคุณผู้ชม <laughs> เอาละเว้ยรีบขุดเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ขุดได้ประมาณหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปขายดูนะครับว่าที่เราขุดอยู่เนี่ยนะมันมันได้เงินเยอะไหมนะครับ อ่าขายต้องเอ่อเดินเข้าไปใกล้ๆตัวหรือเปล่าโอเค ตอนนี้พี่น็อตมีอยู่ สองพัน นะครับ มันจะขึ้นได้เท่าไหร่นะที่เราขุดงวดเมื่อกี้นี้นะ ตอนนี้เป็น สองจุดหนึ่ง แล้วนะครับ ได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ หมดแล้วครับได้มาสองร้อยยี่สิบครับตอนนี้อ่าไม่ยากนะไม่ยากนะแต่มันจะมีวิธีหนึ่งครับที่มันง่ายครับคุณผู้ชม <laughs> รู้ไหมวิธีอะไร ขอตังครับโดเนทครับเออโดเนทครับโอเคเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ท่านครับขอตังเรียนนายร้อย หน่อยครับเฮ้ยตอนนี้ได้มาพันหนึ่งแล้วครับ ได้มาพันหนึ่งแล้วอุ๊ยอันนี้วิธีนี้ง่ายว่ะ <laughs> ขอบคุณครับน่ารักมากอีอีเย่ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดี๋ยวกดดันก่อนครับกดดันกดดันเวลากดดันต้องมายืนแบบสิงๆอย่างนี้ครับ ยืนสิงอย่างนี้ครับ อ่า mouth to mouth mouth to mouth ตอนนี้ได้ สามพันสองร้อย นะครับ สามพันสองร้อย นะ อ่า อืม อ่า ขอตังค์หน่อยครับ ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย จะไปเรียนนายร้อย จะไปเรียนนายร้อย อะไรวะ น้องบอกว่าอะไรวะ มันต้อง ห้าพัน นะพี่ ให้พี่ได้ไหมล่ะ สักหน่อย โดเนท <laughs> ดูในหน้าตาเลย หน้าตาอย่างมึนเนี่ยพี่น็อต <laughs> หน้าตาอย่างมึนน่ะ ได้สิ ได้เลย โอ้โห ให้ห้าร้อยเอาหมดเลยครับ เอาหมดเลยครับ นาทีนี้ครับ โอ้โห ก็ดีกว่าขุดแร่ครับ บาทสองบาทเอาหมดครับผม มาเลย มาเลย จะเรียนนายร้อยครับ แหม จะเรียนนายร้อย จะเรียนนายร้อย มาเลย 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 <laughs> ชีวิต โอ้ ไม่คิดเลยครับ ไม่คิดไม่ฝันนะครับ ว่าจะต้องมาขอตังค์ใครอย่างนี้นะครับ ในเกมนะครับ เอาเรื่องครับผม เอาเรื่องครับผม ได้มาอีกแล้ว ห้าร้อย บาทครับ โดเนทจากคุณผู้บัญชาการกองบินนะครับ อ่า โดเนทมาแล้วนะครับ เย้นะครับ ตอนนี้เป็น สามพันเจ็ดร้อย แล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวขอบคุณน้องก่อนนะ ขอบคุณครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ อัปเดตนะครับ อัปเดตนะ เงินในกระเป๋าตังเราตอนนี้มี สามพันเจ็ดร้อย แล้วครับคุณผู้ชมครับ วิธีที่ง่ายในตอนนี้นะครับ ก็คือ อืม วิธีการขอโดเนทนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่เราจะไปขอใครนั้นนะครับ เดี๋ยวเราต้อง อืม ขุด ขุดก่อนดีไหม <laughs> ไปขุดก่อนนะครับ ช่วยเหลือตัวเองด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ อึ๊บ ขุดยาวๆครับคุณผู้ชม ยาวๆคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวตอนนี้เราขุดไปแล้วงวดหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวขอก้อนแดงๆอีกสักก้อนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองไปขายดูนะ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เผื่อฟุกได้แบบตัวตัวเราหกร้อยป่ะ <laughs> เออ ได้ก้อนแบบดีๆอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็งงมากเหมือนกันนะ ไม่รู้ตัวเองเล่นเกมอะไรอยู่นะครับ <laughs> ชีวิตตำรวจไทยหรือว่าอะไรครับเนี่ย <laughs> ชีวิตเหมืองแร่หรือเปล่า มหาลัยเหมืองแร่หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้เงินขึ้นตึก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 เลยครับผม ขายไปแล้วครับ มีบางก้อนไม่ได้ราคาเลยนะ มีเสียงกริ้งนะครับ แต่ว่าตังค์ไม่ขึ้นครับ น่าจะถูกจัดเลยครับคุณผู้ชม อ่า เป็น สามจุดแปด หมดเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ พี่น็อตเนี่ยก็อัปเดตอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่ขายอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้พี่น็อตมีตังค์อยู่ สามพันแปดร้อย นะครับ อ่า สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ซึ่งขาดอีก หนึ่งพันสองร้อย ครับ อ่า คุณผู้ชมครับ แต่ก็ อืม ตอนนี้นะครับ เราจะต้องทำการหาตังค์ให้เร็วที่สุดนะครับให้พอกับ <laughs> วันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนะครับผมเอ่ออ่าเอา pickaxe ก่อนนะครับอืมเราต้องขุดให้ได้นะครับคุณผู้ชมขุดมันให้ได้ครับ ไปครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันใครวะ เอ้า เฮ้ย โหกว่าจะตายตายยากจังวะ <laughs> เอาครับผมฟาร์มต่อครับคุณผู้ชมครับขาดอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทครับคุณผู้ชม เฮ้ยไอ้นี่มันได้ก้อนอะไรวะสีไฟฟ้าวะ เราได้แต่ก้อนดำๆวะของเราเนี่ย ฮะ ยังไงครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมมีใครจะมาหรือเปล่า มีใคร เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห ต้องแบบหายศใหญ่ๆครับไปขอโดเนทครับ ถ้าเราขุดแล้วเราเจอพวกเพชร มันก็น่าจะปิดจ็อบปะอ่า นะครับเห็นเขาบอกเพชรขายได้แพงนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเราจะได้แต่ถ่านอย่างเดียวเลยนะตอนนี้นะครับ อืม แค่การจะเริ่มเรียนเนี่ยยังยากเลยครับ <laughs> สำหรับคนจนครับผม ยังยากเลยไอ้ก้อนแดงๆเนี่ยแม่มันน่าจะได้ได้เยอะนะจริงๆแล้ว ครับอึ๊บอืม ใช้เวลาประมาณนึงนะครับกว่าจะขุดได้ กว่าจะเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวดูนี้นะครับดูที่ตังค์พี่น็อตนะ อ้าวมันขยื่นครับมันขยื่น นี่นะครับ อ่า โอ้โหนิดเดียวตอนนี้ได้ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับอืม นิดเดียวอีกนิดเดียว นิดเดียวครับคุณผู้ชมจะได้เรียนนายร้อยแล้วอีกนิดเดียวอึ๊บ <laughs> โอ้ยชีวิตตำรวจจราจรนะเป็นตำรวจแล้วนะครับชีวิตดาบจนๆนะครับ ดาบจนๆไม่พอนะแก่ด้วยนะครับ <laughs> โอ้ยก็จะขุดได้นะ สวัสดีครับหม่อมโดเนทผมหน่อย ได้ไหมครับจะเอาไปสมัครเรียนนายร้อยครับอยากได้เท่าไหร่ <laughs> หม่อมตอนนี้เอ่ออีกสักพันหนึ่งได้ไหมครับผม นะครับ อีกสักหนึ่งพันได้ไหมครับเจอหม่อมใจดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สงสัยกำลังจะกดโดเนทให้เราอยู่นะครับตอนนี้พี่น็อตมีตังอยู่ สามพันเก้าร้อย ครับนะ สามพันเก้าร้อย นะครับ นะ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับอืมตอนนี้เป็น สี่พันเก้าร้อย เลยครับ ขอบคุณมากนะครับอุ้ยเฮ้ยภาษากัมพูชา <laughs> ขอบคุณมากนะครับโอ้ยเหนื่อยกับการพิมพ์เหลือเกินตอนนี้นะครับเหลืออีกกระติ๊ดเดียวครับอีกกระติ๊ดเดียวครับก็จะครบแล้วครับโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เหลืออีกติ๊ดเดียวครับอีกติ๊ดเดียวครับถ้าเราขุดตัวนี้เราก็น่าจะได้ครบแล้วครับคุณผู้ชมครับอ่า <laughs> ตอนนี้แหละ มึงได้เรียนแล้วตอนนี้เหลืออีกไม่กี่ร้อยครับไม่กี่ร้อยนะฮะ เฮ้ยไม่ถึงแล้วนี่หว่าอันนี้ สี่พันเก้าร้อย มีเศษอีกยี่สิบเหลือแปดสิบบาทเองเออ <laughs> สบายกูละ สบายกูละ ซิกมาสุดๆขุดไปก่อนครับคุณผู้ชมครับใกล้แล้วครับผมตอนนี้ก็ได้น้ำใจจาก บรรดา ผู้เล่นในแมปนะครับหลายๆคนด้วยนะเขาก็เข้าใจนะครับว่าถ้าจะสมัครเรียนนักเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้เงิน ห้าพัน บาทนั่นเองนะครับซึ่ง ถามว่าเงิน ห้าพัน บาทหายากไหมหายากนะ ถ้าไม่ขออย่างนี้นะครับถ้าไม่เดินขออย่างนี้นะโคตรหายากกว่าจะขุดได้กว่าจะมีนะครับก็ต้องทำงานรับเงินเดือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เงินเดือนของจราจรยังไม่ออกนั่นเองนะครับโอ้โห สุดยอดเลยครับนะซาบซึ้งในน้ำใจจริงๆนะครับทุกคนครับ เอ๊ะมันน่าจะพอหรือเปล่านะตกก้อนละกี่บาท อ่ะกูตรงไหนก็ได้เอ้ยอย่าแย่งเว้ยอย่าแย่งเว้ยสิบสิบตำรวจเอกอย่าแย่งเว้ยอย่าแย่งเออ เอ่อของดาบเว้ยของดาบของดาบอ่าห้ามแย่งห้ามแย่ง อืมจริงๆนะเนี่ยนาฬิกาเราก็มีนะครับจริงๆเอานาฬิกาไปจำนำก่อนก็ได้นะ กล้อง GoPro ก็มี <laughs> เอากล้อง GoPro กับนาฬิกาไปจำนำก็น่าจะพอนะครับ อืมอีกนิดเดียวครับอีกกระติดเดียวครับ เอาอีกสักอืมอีกสักอันนึงนะครับ เรียกว่าถ้าจ่ายไปเนี่ย ห้าพัน บาทเนี่ยสิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะครับคุณผู้ชม อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารออ่ะก้อนนี้มาครับก้อนนี้มา ยังไม่เคยได้เพชรเลยนะแม่มันน่าจะมีเพชรสักก้อนนะตอกแตกตอกแตกครับตอนนี้ต้องครบแล้วล่ะคุณผู้ชมครับต้องครบแล้วล่ะ mission ต้อง complete แล้วล่ะครับ อ่า สี่จุดเก้าเก้า ห้า เค ครับอ่า เอาหมดแล้วครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับพี่น็อตมี ห้าพัน บาทเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห นี่ครับวิธีการหาเงินจาก map ตำรวจนะครับมันต้องทำอย่างนี้ครับคุณผู้ชมดูนะครับถ้าไม่ขุดแร่ก็ขอครับ donate ครับ <laughs> ชีวิต โอ้ยในที่สุดนะครับตอนนี้เราก็น่าจะมีตังค์เรียนนายร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงนะพี่น็อตจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าอ่า อืมตอนที่ไปจ่ายตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับการเข้าเรียนมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับนะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็แล้วกันนะครับโอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะสำหรับคนที่แบบให้ตังค์พี่น็อตนะโอ้โห ขอให้เจริญเจริญเด้อยศใหญ่ๆสูงๆนะครับมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆก็แล้วกันนะครับ <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe กับพี่น็อตด้วยนะครับ ไปแล้วครับผมวันนี้ครบแล้ว <laughs> หวานเจี๊ยบ <laughs> ได้เวลาเรียนแล้วเว้ย ไปแล้ว